Sumo เกมวันนี้มาดูกันว่าใครฉลาดกว่ากัน แล้วคุณน่ะ ตอบถูกหรือผิดไปเลย
อาชีพเกษตรกรต้องใช้หนังสือเล่มเขียวในการออกรถใช่หรือไม่ โอเคครับใช่ครับผม โอเครถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งใช่หรือไม่ ใช่ครับผมคำตอบคือใช่ครับใครใครบังออกบังออก มังคุดคัดคือมังคุดดิบใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ครับ ไป ไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ประกาศยกเลิกการผลิตรถน้ำมันใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ครับผม สมัยก่อนนะครับโดราเอมอนมีสีฟ้าใช่หรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ครับผม ไอคิมชนะ